พี่ตักยิงตัวระเบิด
โอ้โหไม่ได้ยิงแล้ว ปิดประตูให้หน่อยใครก็ได้ ไม่ดีสัสสัส
ยิงไม่ตายอ่ะ
What? มันหาไม่เจอ สวย ถึงบังเกอร์แล้ว ปิดปิด ข้างหลังจะปิด
ยิงไม่โดนหัว
สนิท
ขอไปปิดประตูก่อนนะผมชุบเอง
โอเค
มองไม่เห็น
ผมทุบ
เอาผมเผาชุบให้หน่อย รักษาตัวเองก่อนด้วยนะ
จัด เสียงมาจาก
ต่อไปคนเต็มตัว พร้อมแล้วบอก
ยังไม่พร้อม
โอเค
เหมือนตรงนี้ยังไม่ได้รูทเลย ทำไมมีของ แม็ก เอ็ม เก้า
แม็กปะ
แม็ก
เอาแม็กก่อนเลย
อยู่ที่พื้น
นาทีนี้แบบ นี่ตัวนะ
เอ้า ที่อะไรตอนนี้
อีกแล้ว พี่ตั๊กพี่เผาขี้อยู่
มันได้เวลาไหมเนี่ย
ไม่ของมันเอง
ตลอด กินอะไรไม่ยังรู้จักเช็คข้างหลังค่ะ
กำลังวิ่งอยู่
ตายตอนกี้ เข้ามาวัดจะปิดประตู
โอ้ย
โดนตบเลยอ่ะช่วยพี่เผาอ่ะขี้อยู่ได้
ยังไง เปิดไหมถือลูกซอง
เป็นปืน
ไม่ออกหรอ เดี๋ยวนะคน ผมไม่บังใครใช่ไหม
ไม่บัง
ทุกคนอย่าบังหลังผมนะ
อ่ะ
แจม
เนาะ
โอเคทุกอย่างเคลียร์ปิดประตูก่อนหนึ่งทีจบ
แปะแป๊บ
เบิกนะ ชอบมีเกิด
มันอยู่ข้างในกันเหรอ เราออกมาแล้วเงียบ
ตรง
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นรถ